สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเหมือนเดิม เรื่องเล่าชาวบ้านนิทานบ้านทุ่งลุงบินเป็นผู้บรรยายให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบินด้วยนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เจ้าตัวเขาเล่าให้ฟัง ได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเมื่อสมัยหลายปีที่ผ่านมาแล้ว วันนี้จะนำเสนอเรื่อง นอนเฝ้าหญ้าในป่าช้า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงทัน เกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ลุงทันเขาได้เล่าเรื่องชีวิตของเขาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม เมื่อถึงฤดูหน้าฝนฝนฟ้าก็ตกมาตามฤดูกาล กบเขียดที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็ได้ส่งเสียงร้อง หาคู่ของเขาเพราะว่าถึงฤดูต้องผสมพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกบเขียดหรือว่าอึ่งอ่างส่งเสียงร้องผสมผสานกันมีความไพเราะค่อนข้างจะมาก เมื่อได้ฟังแล้วก็เพลิดเพลิน ทุกครอบครัวที่ทำไร่ทำนาที่อยู่หมู่บ้านแถวนั้นต่างก็พากันออกหากบหาเขียด เพื่อนำมาประกอบอาหาร บางครั้งพอเหล้าเขาก็เอามาต้มยำทำแกงเพื่อเอามาแกล้มกับเรา มากล่าวถึงตามีเดิมทีพื้นพีแกก็เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์สมัยนั้นแกยังเป็นหนุ่มอยู่แกก็มาได้ภรรยาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช ได้มาปักหลักปักฐานอยู่กินกับภรรยาของแกอยู่ที่อำเภอหนึ่งของโคราช อาชีพทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไปแถวนั้น ลุงมีแกก็อยู่กินกับภรรยาของแกมาหลายปี ตั้งแต่สมัยแกยังเป็นหนุ่ม จนมีลูกมีเต้าด้วยกันหลายคน ลุงมีแกก็เคยชวนเมียของแกไปปักหลักปักฐานที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านพ่อแม่ของลุงมี เพราะว่าที่ไร่ที่นาที่กาฬสินธุ์ที่ดินของพ่อของแม่มีมากมายพอสมควร แต่ว่าป้าสาผู้เป็นเมียเขาก็ไม่อยากไป เพราะว่าที่ไร่ที่นาที่โคราชของพ่อแม่ก็มีมากพอสมควรเหมือนกัน ลุงมีเห็นว่าภรรยาไม่ไปก็เลยต้องปักหลักทำมาหากินอยู่กับเมียที่โคราช ที่ไร่ที่นาที่กาฬสินธุ์บ้านพ่อบ้านแม่ หรือว่าไร่นาบ้านเมียที่โคราช ไร่นาที่พ่อแม่เขาได้จับจองเอาไว้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ป่าเสียมากกว่า ลุงมีอยากได้ที่ตรงไหนเอาไว้ทำกินพ่อของเมียเขาก็บอกให้ไปถากไปถางเอาเพราะว่าได้จับจองไว้แล้ว ลุงมีป้าสาเขาก็ได้ไปถากถางป่าเพื่อทำเป็นไร่นาเอาไว้ทำกิน หรือว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเพื่อจะเติบโตมาในวันข้างหน้า เมื่อทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็จะหากินตามวิถีชาวบ้านเหมือนชาวบ้านแถวนั้น สมัยนั้นชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ยังใช้ตะเกียงกันอยู่ มากล่าวถึงลุงทันซึ่งเป็นลูกชายคนโตของลุงมีป้าสา ตอนนั้นลุงทันอายุแกได้20 ปี เป็นหนุ่มพอแวงแวง ไม่ว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องทางแม่ เขาก็ได้พากันเข้าไปทำงานอยู่ในตัวเมืองไปเป็นพนักงานขับรถที่บริษัทหนึ่งอยู่ในตัวเมืองของโคราช ลุงทันเขาก็เป็นลูกชายคนโตของป้าสาเมื่อโตมาแล้ว เขาก็คิดอยากจะเข้าไปทำงานในตัวเมืองกับญาติๆตัวเมืองนั้นก็อยู่ใกล้บ้านพอสมควร สมัยนั้นใครจะเดินทางเข้าตัวเมืองต้องนั่งรถบัสประจำทาง ซึ่งเป็นรถบัสติดพัดลม วิ่งเข้าตัวเมืองวันละ2 เที่ยว ครอบครัวไหนที่จะมีธุระเข้าในตัวเมืองก็ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อไปให้ทันรถบัสคิวแรกที่จะเดินทางเข้าตัวเมือง ช่วงนั้นลุงทันเขาก็ได้เป็นหนุ่มแวงแวง เจ้าทันเขาก็ได้นั่งรถโดยสารเข้าในตัวเมือง เพื่อไปหาญาติญาติที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองนั้นก่อนแล้ว ญาติญาติเขาก็ได้ไปเป็นพนักงานขับรถ10 ล้อ น้าสมครับน้าสมครับทำอะไรอยู่เหรอ อ้าวไอ้ทัน เอ็งมากับใครมายังไงล่ะ เอ็งมาจากบ้านเหรอ ใช่ครับน้า ฉันมาจากบ้านเพิ่งมาถึง ฉันตั้งใจมาหาน้านี่แหละ ฉันอยากมาหางานทำอยู่กับน้า พอมีงานให้ฉันทำไหมนะ เออว่าแต่เอ็งขับรถเป็นหรือเปล่าล่ะ ตอนนี้คนขับรถขาดอยู่2 คัน โธ่นะ อยู่บ้านเราจะเอารถที่ไหนมาหัดขับเรา วันๆก็ขี่แต่หลังควายอยู่ทุ่งนาเลยนะ รถราฉันขับไม่เป็นหรอก เอออย่างนั้นเอ็งเป็นเด็กติดรถก่อนนะ ช่วงที่ติดรถไปส่งของ เอ็งก็หัดขับรถไปด้วย ไปส่งที่จังหวัดไหนก็จำเส้นทางเอาไว้ เดี๋ยวน้าจะคุยกับเฒ่าแก่ให้ ท่านเขาก็ได้ทำงานเป็นเด็กติดรถอยู่กับบริษัทที่น้าเขาทำอยู่ ตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไป3 ปี ตอนนี้ท่านเขาก็ได้ขับรถเป็น วันไหนคนขับรถประจำเขาได้ขาดหรือว่าลางาน ท่านเขาก็ได้ไปขับแทนคันโน้นบ้างคันนี้บ้าง ไปส่งของยังต่างจังหวัด ขับอยู่ได้ไม่นานเจ้าทันเขาก็ได้เป็นคนขับรถตัวจริง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ชัดเจน ขับรถ10 ล้อไปส่งของจังหวัดนู้นบ้างจังหวัดนี้บ้าง ไปตามใบสั่งของเฒ่าแก่เขาให้ไป ไม่ว่าจะไปส่งแถวภาคกลาง หรือว่าแถวภาคอีสาน ตอนนี้ทันเขาก็ได้ชินเส้นทางทุกภาค ซึ่งเป็นรถส่งสินค้า ช่วงนั้นท่านเขาก็ได้ขับ10 ล้ออยู่ที่บริษัทนั้น ช่วงที่เป็นหนุ่มขับรถ10 ล้อไปจังหวัดต่างๆ ท่านเขาก็ไม่ได้เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน เป็นคนค่อนข้างปากหวาน ทำตัวเป็นรถไฟเรือเมล์หรือว่าลิเกตำรวจ ช่วงที่ขับรถไปต่างจังหวัดก็มีสาวๆมานั่งเป็นตุ๊กตาคู่อยู่หน้ารถไม่ขาด หรือว่าไม่ซ้ำหน้าเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะขับรถไปส่งของจังหวัดไหน เจ้าทันเขาก็ได้ไปโปรยเสน่ห์ไว้กับสาวๆค่อนข้างจะหลายคน ให้ความหวังกับสาวๆหลายๆจังหวัด เป็นคนค่อนข้างปากหวาน ลุงทันเขาได้เล่าให้ฟังอีกว่า ช่วงที่ขับรถ10 ล้ออยู่ที่บริษัทนั้น ได้จอบคออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกัน ผู้หญิงคนนั้นคอยเช็คสินค้าที่จะต้องนำไปส่งยังต่างจังหวัด หน้าตาค่อนข้างจะดีเหมือนกันชื่อว่าไก่ เป็นคนหน้าตาดีพอที่จะเดินควงแขนไปตลาดตอนไปสายได้ ได้พูดคุยชอบคอหยอกล้อกันอยู่ แต่ว่ายังไม่มีอะไรกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่ ช่วงนั้นต้องขับรถ10 ล้อไปส่งสินค้ายังต่างจังหวัดแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ เลยไม่ค่อยจะมีเวลาพูดคุยกับสาวไก่มากนัก บางครั้งก็ขับรถไปค้างคืนนอนอยู่ต่างจังหวัด ก็ได้รู้จักคนขับรถเทรลเลอร์หรือว่า10 ล้อก็ค่อนข้างจะมากมายหลายคน ช่วงนั้นก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่เขาขับรถเทรลเลอร์ ขับรถ18 ล้อ เพื่อนที่เขาขับรถเทรลเลอร์อยู่เขาได้ชักชวนไปขับรถอยู่กับเขา บอกว่ารายได้ดี เลยตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่ขับ10 ล้ออยู่ แล้วย้ายมาขับเทรลเลอร์อยู่อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งส่งสินค้าไปตามต่างจังหวัดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกภาคกลาง แล้วแต่ทางบริษัทจะมีออเดอร์ให้ไปส่ง บริษัทใหม่ที่ลุงทันเขาได้มาทำงาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริษัทที่ขับ10 ล้ออยู่ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นัก ห่างกันก็ประมาณราวๆ9 ถึง 10 กิโล ตั้งแต่ออกจากบริษัทเก่ามา ก็ไม่เคยได้พูดคุยกับสาวไก่อีกเลย เพราะว่าสาวไก่เขายังทำงานอยู่ที่บริษัทเก่าอยู่ อีกอย่างเวลาก็ไม่ค่อยจะมีที่จะไปเล่นบริษัทเก่า เพราะว่าต้องเดินทางไปส่งสินค้ายังต่างจังหวัด บางครั้งก็ไปส่งค้างคืนอยู่หลายวัน ตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไป 2-3 เดือนที่ทำงานอยู่กับบริษัทขับเทรลเลอร์ ลุงทันแกก็เล่าว่า วันนั้นได้ขับรถเพื่อจะกลับมายังบริษัท ช่วงที่ขับรถมาตามเส้นทางนั้น จะต้องขับรถผ่านหน้าโรงพยาบาลแห่งนั้น ช่วงนั้นก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆช่วงที่ขับรถอยู่นั้นตาก็ได้มองเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนโบกรถอยู่ที่ศาลาอยู่หน้าโรงพยาบาล จำได้ว่าเป็นสาวไก่ที่เคยพูดจีบกันอยู่ที่บริษัทเก่า มองเห็นไก่เขายืนอยู่ที่ศาลาหน้าโรงพยาบาล ศาลาตรงนั้นสำหรับผู้โดยสารที่นั่งรอรถสองแถวประจำทาง มองเห็นสาวไก่เขาได้ยืนอยู่คนเดียว จำได้ว่าเป็นสาวไก่คนรักเก่า เลยจอดรถลงไปพูดคุยด้วย สังเกตเห็นไก่เขาเมื่อเห็นผมแสดงอาการท่าทีดีใจค่อนข้างมากเลยเอ่ยปากถามไก่ ไก่เขาก็บอกว่ามาหาหมออยู่ที่โรงพยาบาล บอกว่าจะกลับยังบริษัทแต่ว่ายังไม่มีรถมา มองเห็นไก่เขาดูท่าทางอาการดีใจค่อนข้างจะมากที่ได้เจอหน้าผม เราสองคนได้พูดคุยกันได้สักพัก ไก่เขาก็เอ่ยปากบอกผมว่าขอไปนอนด้วยคืนนี้ เมื่อได้ยินไก่เขาพูดอย่างนั้น ผมก็ยืนยิ้ม เพราะคิดว่าไก่ยังไงเขาก็เคยเป็นคนรักเก่าของเรา ก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธอะไร แล้วก็ให้ไก่นั่งรถมาด้วยกัน ช่วงที่ขับรถมาอยู่นั้นก็คิดไปต่างๆนานาคิดว่าวันนี้น่าจะโชคดี ที่ไก่คนรักเก่าเขาขอมานอนด้วยช่วงที่ขับรถมานั้นสองคนเราก็ได้พูดคุยกัน จนได้มาถึงหน้าบริษัท ผมได้เช่าห้องอยู่ไม่ไกลบริษัทมากนักอยู่คนเดียว ช่วงนั้นเวลาก็จะเข้า3 ทุ่ม ผมได้พาไก่เข้ามาในห้องไก่เขาก็มองเห็นห้องผมมองดูแล้วค่อนข้างจะรกรุงรัง ไก่เขาก็ได้หยิบไม้กวาดมาปัดกวาดห้องนอน ทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ มองดูแล้วห้องผมตอนนี้ดูแล้วค่อนข้างสะอาดหูสะอาดตาเพราะว่าไก่เขาได้ทำความสะอาด ไก่เขายังบอกอีกว่าตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่บริษัทเก่าอยู่ ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่จะได้รับนอนกับไก่ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีออเดอร์ต้องไปส่งของที่ต่างจังหวัด คิดว่าจะนอนมีความสุขอยู่กับไก่2 ต่อ 2ทั้งวัน คืนนั้นไก่กับผมเราสองคนก็ได้มีสัมพันธ์กัน มีอะไรกันแทบจะทั้งคืนเลยก็ว่าได้ ดูไก่เขาก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับผม ตื่นเช้ามาวันใหม่ช่วงนั้นก็เป็นเวลาค่อนข้างจะสายช่วงนั้นผมก็ได้ตื่นขึ้นมา มองไปดูที่นาฬิกาแขวนที่ข้างฝาก็9 โมงกว่าผมจำได้ว่าเมื่อคืนไก่เขาได้นอนกอดผมอยู่ ตื่นขึ้นมาแต่ทว่ามองไม่เห็นไก่ตาก็ได้มองหาว่าไก่เขาไปไหนคิดว่าไก่เขาเข้าไปในห้องน้ำ แต่ก็ไม่เห็นไก่เขาออกมาสักทีก็เลยเดินหาไก่รอบๆบริเวณหน้าห้องก็มองไม่เห็นไก่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าของไก่ก็มองไม่เห็น ทั้งที่ประตูหน้าต่างทุกอย่างยังใส่กลอนอยู่สภาพเก่า เสื้อผ้ารองเท้าที่ใส่มาเมื่อคืนนี้ของไก่ไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง ผมรู้สึกสงสัยมากว่าไก่เขาได้ออกจากห้องไปตั้งแต่ตอนไหน ทั้งที่กลอนประตูหน้าต่างก็ยังใส่อยู่ ด้วยความสงสัยคิดว่าไก่เขาต้องไปที่ทำงานเก่าของเขา เมื่อคิดได้อย่างนั้นก็รีบอาบน้ำใส่เสื้อผ้า แล้วก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์ไปยังบริษัทที่ไก่เขาทำงาน เมื่อขับรถไปถึงก็เดินเข้าไปยังบริษัทที่เคยทำงานเก่า เพื่อนๆหลายคนที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันเขาก็เดินเข้ามาทักมาทาย ผมก็ได้เอ่ยปากทักทายเพื่อนหรือว่าถามเพื่อนหลายคน ที่ยืนพูดยืนคุยกันอยู่นั้น วันนี้ไก่เขามาทำงานหรือเปล่าวะเพื่อน เพื่อนทุกคนที่เขายืนอยู่นั้นเขาก็ทำท่างงๆที่ผมถามหาไก่ ไก่ไหนวะเพื่อน ก็ไก่คนรักเก่าของเรายังไง หรือว่ามีไก่ไหนอีก ไก่คนที่เราเคยจีบนั่นแหละ อ๋อ ไก่แฟนเก่าเองน่ะเหรอ นี่เองไม่รู้จริงๆหรือว่าเองแกล้งไม่รู้วะ ไก่แฟนเองน่ะเขาคิดสั้นเขาได้กินยาฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้ตายที่นี่หรอกเขาไปตายที่โรงพยาบาล เขาได้เสียชีวิตไป2 เดือนแล้วนะเพื่อน ไก่เขาผิดหวังอกหักจากเองนั่นแหละเขาคิดมากเขาเลยกินยาฆ่าตัวตาย ด้วยความสงสัยเลยไปถามเพื่อนหลายๆคนว่าจริงหรือเปล่า เพื่อนทุกคนที่ทำงานอยู่บริษัทนั้นเขาก็บอกคำเดียวกันเขาก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าไก่เขาได้กินยาตายจริงๆไป2 เดือนแล้ว ช่วงนั้นผมรู้สึกว่าหน้ามืด แทบจะเป็นลมเมื่อได้ยินว่าไก่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเมื่อคืนไก่เขาก็ยังไปนอนกับผมอยู่ ก็เลยตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับมายังห้องเช่าเมื่อมาถึงห้องเช่าแล้ว ก็ยังลังเลลังเลไม่รู้จะเอายังไงก็เลยตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า คิดว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าขืนอยู่ต่อขับรถไปส่งของยังต่างจังหวัดอีกกลัวว่าไก่เขาจะมานั่งคู่อยู่หน้ารถไปส่งของต่างจังหวัดด้วย เลยตัดสินใจไปบอกที่บริษัทบอกว่าขอลาออกจากงาน บอกว่ามีธุระด่วนต้องไปทำที่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้กลับไปทำงานขับรถเทรลเลอร์อยู่ที่บริษัทเก่านั้นอีกเลย ลุงทันเขาก็ไม่ธรรมดาหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ปากค่อนข้างหวาน ไปโปรยเสน่ห์ให้ไก่เขาหลงรัก จนไก่เขาได้เสียชีวิตอกหักจากลุงทันเขาก็เลยได้คิดฆ่าตัวตายผลสุดท้ายลุงทันเขาก็ได้เมียเป็นผีอยู่1 คืนกลับมาอยู่ได้ไม่นานลุงทันเขาก็ได้มีเมีย ซึ่งเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน มากล่าวถึงตามียายสาซึ่งเป็นพ่อแม่ของลุงทัน ตามียายสาเห็นว่าลูกๆทุกคนมีครอบครัวกันหมดแล้ว เลยแบ่งที่นาให้ลูกเท่าๆกันเพื่อไว้ทำกิน เมื่อแบ่งที่ให้ลูกทุกคนเท่ากันแล้ว ตามียายสา ได้พากันไปอยู่ยังกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นบ้านปู่หรือว่าบ้านย่า เพราะว่าปู่เขาได้เสียชีวิตจากย่าไปแล้ว พ่อเขาก็ได้พาแม่ไปปักหลักปักฐานทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ บางครั้งมีเวลาลูกๆเขาก็จะพากันเหมารถไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่กาฬสินธุ์ย่าเขาก็ยังดูแข็งแรงอยู่เพราะว่าย่าอายุน้อยกว่าปู่หลายปีเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายปีบางครั้งลุงทันเขาก็ได้เดินทางจากโคราชนั่งรถโดยสารไปหาพ่อหาแม่ที่กาฬสินธุ์คนเดียว ไปนอนอยู่ที่บ้านย่าหรือว่าไปนอนอยู่กับย่า ไปที่กาฬสินธุ์ค่อนข้างบ่อย บางครั้งก็ไปนั่งกินเหล้ากับญาติๆของทางพ่อจนได้รู้จักคนในหมู่บ้านนั้นค่อนข้างจะหลายคนลุงทันเขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นเป็นฤดูหน้าแล้ง เหมือนว่ามีรางบอก วันนั้นนั่งอยู่ที่บ้านกับลูกเมีย มีอีกาบินมาส่งเสียงร้องกากาอยู่ที่ต้นไม้หน้าบ้าน ส่งเสียงร้องอยู่หลายครั้งเลยเอาหนังสติ๊กยิงขับไล่ให้กามันไป ไม่นานกาตัวนั้นก็ได้บินมาเกาะที่ต้นไม้ที่ต้นเก่าอีกได้ส่งเสียงร้องกากาอีก 2-3 ครั้งแล้วก็บินไป รุ่งเช้าวันใหม่ตอนสายๆได้มีญาติพ่อที่อยู่ทางกาฬสินธุ์นั่งรถโดยสารประจำทางมา ได้มาบอกข่าวว่าย่าได้เสียชีวิตแล้ว คนที่เป็นหลานๆหรือว่าพี่น้องที่คลานตามกันมานั่นแหละ ต้องพากันเดินทางไปงานศพย่าที่กาฬสินธุ์ไปกัน 5-6 คนพี่น้อง ต้องเหมารถจากโคราชไปกันไปที่กาฬสินธุ์เขาได้เอาศพย่าไว้ที่บ้าน3 คืน คืนนั้นพระเขาก็ได้สวดเป็นคืนที่2แล้วที่เดินทางไปถึง สมัยนั้นโทรศัพท์หรือว่าการสื่อสารยังไม่มี มีเพียงโทรศัพท์บ้านที่อยู่ในตัวเมือง หรือว่ามีเฉพาะบ้านคนรวย คนที่เสียชีวิตที่มีญาติอยู่ไกลๆหรือว่าต่างจังหวัดส่วนใหญ่แล้วจะนั่งรถโดยสารไปตามกันต้องใช้เวลาหรือว่าเสียเวลาอีกเป็นวันที่จะไปตามญาติๆมารวมตัวกันได้ เมื่อพระท่านตรวจคืนที่3เสร็จแล้วตอนเช้าทุกคนก็ต้องทำพิธีเตรียมศพย่าเพื่อนำออกไปเผาที่ป่าช้ากว่าจะได้เผาก็เป็นช่วงบ่ายๆสมัยนั้นยังใช้ฟืนเผาศพคนตายอยู่ คนที่เขาเสียชีวิตไม่ว่าจะตายด้วยโรคป่วยตายหรือว่าคนที่เขาตายโหงจะนำไปเผาหรือว่าไปฝังไว้ที่ป่าช้าที่เดียวกันหมด ป่าช้าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไรมากนัก ห่างกันจากหมู่บ้านก็ประมาณสักกิโลกว่าๆเห็นจะได้ งานศพสมัยนั้น เจ้าภาพเขาก็จะนำเหล้ายามาเลี้ยงกันเทียบเป็นส่วนใหญ่ ลุงทันเขาก็เป็นคนชอบกินเหล้าอยู่ด้วย ก่อนที่จะนำร่างย่าไปเผายังป่าช้า ลุงทันเขาก็ได้กินเหล้ากับคนที่มาช่วยงานศพย่ากินไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแถมยังเอาพกติดตัวไปยังป่าช้าด้วยเมื่อนำร่างที่ไร้วิญญาณของย่ามาถึงยังป่าช้า แล้วก็ยกกระโรงขึ้นไปวางไว้บนกองฟืน ที่เตรียมเอาไว้เผาร่างของย่าเมื่อถึงเวลาพระท่านก็ได้ทำพิธีสวดเสร็จ ก็ได้จุดไฟเผาที่กองฟืน เพื่อเผาร่างคนตาย ช่วงนั้นชาวบ้านที่มาส่งวิญญาณของย่าขึ้นสวรรค์มาค่อนข้างกันมากพอสมควร มากันทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ ลุงทันเล่าให้ฟังอีกว่า ช่วงนั้นทุกคนเขาก็ได้จุดไฟเผาย่าแล้ว ช่วงนั้นตัวเองก็รู้สึกว่าเมามาก รู้สึกว่าง่วงอยากจะนอนอย่างเดียว เลยมองหาที่เอนหลังเพื่อหาที่หลับนอนสักพัก รู้ตัวดีว่าตัวเองค่อนข้างจะเมามาก ตาได้มองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งตึงล้มอยู่ไม่ไกลจากที่เผาหญ้ามากเท่าไรนัก ต้นไม้ต้นนั้นค่อนข้างจะใหญ่ มีกิ่งไม้หักลงมาอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นนั้นห่างจากเผาศพย่าไปประมาณ30 เมตรเห็นจะได้ ต้นไม้ต้นนั้นมองดูแล้วค่อนข้างใหญ่ เลยเดินเข้าไปนอนเอาหัวพาดกิ่งไม้ที่หักอยู่ใต้ต้นไม้ พอดีเป็นหมอนกำลังเหมาะเจาะพอดีเลย อีกอย่างตอนนี้ทั้งเมาทั้งง่วง เมื่อวางหัวลงบนท่อนไม้ไม่นานก็ได้เผลอหลับไป เมื่อเผาหญ้าเสร็จแล้วทุกคนเขาก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้าน ชาวบ้านที่มาเขาก็เดินทางแยกย้ายกันไปบ้านใครบ้านมัน พระเขาก็เดินไปที่วัด บางคนเขาก็เดินไปที่บ้านของเจ้าภาพ ช่วงนั้นตะวันก็ได้ตกดินค่อนข้างจะมืด ป่าช้าป่าค่อนข้างจะหนา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กก็เต็มไปหมด ศพผีที่เขาตายโหงก็เพิ่งจะเอามาฝังได้ไม่กี่วันนี้ก็หนึ่งศพ ญาติลุงทันทุกคนเมื่อไปถึงบ้านแล้ว ทุกคนต่างก็มองหาลุงทันแต่ทว่ามองไม่เห็นลุงทัน ทุกคนก็คิดว่าลุงทันไปหากินเหล้ากับญาติญาติที่บ้านเพื่อน หรือว่าไปหากินเหล้าในหมู่บ้าน ทุกคนเขาก็เลยไม่ได้สนใจ ทุกคนเขาก็คิดว่าตอนเช้าสว่างก็คงน่าจะกลับมาที่บ้าน มากล่าวถึงลุงทัน แกก็ได้กินสุราน้ำขาวตั้งแต่เช้า หรือว่ากินตั้งแต่เดินทางมาถึงบ้านยา มีอาการค่อนข้างจะเมามาก ดีที่ยังเดินทางไปเผาศพยาที่ป่าช้าได้ เวลาก็ได้ผ่านไปตอนนี้จะเข้าตี 2 ตี 3ลุงทันเขาก็ยังนอนอยู่ที่ป่าช้า ซึ่งนอนอยู่เพียงคนเดียว นอนไม่ไกลจากบริเวณที่เผาศพย่า ลุงทันแกก็ได้เล่าอีกว่า ช่วงที่นอนหลับอยู่ในป่าช้านั้น เหมือนว่านอนครึ่งหลับครึ่งตื่น ช่วงนั้นก็เป็นตี 3เหมือนว่ามีคนมาดึงที่ขา หรือว่ามาปลุกให้ลุก มาดึงที่ขา 2-3 ครั้ง และก็เรียกชื่อ
ทานเอ้ยทาน ทานเอ้ย ลุกลุกลุกไปบ้านลูกไปบ้าน กลับบ้านเราไป
ช่วงนั้นหูก็ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้อยู่ในป่าช้าเสียงค่อนข้างดังเยือกเย็น อากาศค่อนข้างจะหนาว เสียงนกเขาแมวส่งเสียงร้อง นกต่างๆนานาพากันส่งเสียงร้องเสียงค่อนข้างน่ากลัว หูได้ยินเสียงย่ามาเรียกให้ตื่น เรียกอยู่ 2-3 ครั้งช่วงนั้นยังมีอาการเมาอยู่เลยนอนต่อ นอนได้สักพักก็ได้ยินเสียงย่ามาเรียกให้ตื่นอีก
ท่านเอ้ยท่าน ท่านเอ้ย ไปไปกลับบ้านลูกกลับบ้านเรา
เหมือนว่ามีมือเย็นๆมาจับดึงที่ขา ดึงอยู่ 2-3 ครั้ง คืนนั้นซึ่งเป็นคืนเดือนหงายแสงจันทร์ได้ส่องลงมาพอเห็นสลัวสลัว เมื่อตั้งสติได้ก็เลยลุกขึ้นนั่ง ตาได้มองเห็นย่าเดินถืออยู่ตะกร้าหมาก เดินอยู่ไม่ไกลมากนัก ขยี้ตาดูแล้วมองดูรอบๆไม่ว่าจะมองไปทางไหนมองเห็นแต่ป่าเห็นแต่ต้นไม้เต็มไปหมด มองไปเห็นกองไฟค่อนข้างจะใหญ่ ไฟยังแดงฉานซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก มองเห็นย่าเดินอยู่ตะกร้าหมากเหมือนว่าจะเดินออกจากป่าตาได้มองดูกองไฟที่แดงฉานอยู่กองนั้นเลยคิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อตอนบ่าย ได้มาเผาหญ้าที่ป่าช้า ขยี้ตาดูอีกครั้ง จำได้แม่นยำ คนที่มองเห็นเดินอยู่ตะกร้าหมากอยู่นั้นมองยังไงก็เป็นหญ้า เดินกำลังเหมือนว่าจะออกจากป่า ก็เลยลุกขึ้นเดินตามหญ้าไป มองเห็นหญ้าเดินค่อนข้างจะเร็ว ไม่นานก็เดินพ้นออกจากป่า แล้วก็เป็นทุ่งนา แสงจันทร์ได้ส่องลงมาพอมองเห็นเส้นทางแล้วก็จำได้ว่าเมื่อตอนบ่ายเขาได้นำศพหญ้ามาทางนี้ ตายังมองเห็นหญ้าเดินถือตะกร้าหมาก เดินนำหน้าไปทางหมู่บ้าน ซึ่งหญ้าเดินอยู่ไม่ไกลมากนัก ได้เดินตามหญ้ามาเรื่อยๆ ปากก็ได้ตะโกนเรียกหญ้า แต่ทว่าหูไม่ได้ยินเสียงหญ้าตอบรับขารับ ไม่นานร่างของหญ้าก็ได้เดินหายไป ช่วงนั้นน่าจะตี 4ไม่นานก็ได้เดินมาถึงบ้าน หูก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนเต็มไปหมดช่วงนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรได้ยินเสียงเพียงสุนัขมันหอนเต็มไปหมดข้างๆหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็เงียบสนิท เมื่อมาถึงบ้านแล้วก็ได้ตะโกนเรียกพ่อกับแม่ ไม่นานพ่อก็ได้ลุกขึ้นมาเปิดประตู เอ็งไปกินเหล้ากับเพื่อนบ้านไหนมาละไอ้ทัน ถึงได้เดินมาดึกดึกดื่นดื่นนี่ไม่ใช่บ้านเรานะทำไมเอ็งกล้าเดินมาคนเดียวล่ะ ทำไมไม่รอให้มันเช้าก่อน ไม่ได้ไปกินเหล้ากับใครหรอกพ่อ ผมเมาเหล้าผมนอนเฝ้าย่าอยู่ที่ป่าช้าคนเดียวนะพ่อย่าเขาไปปลุกเรียกให้ผมตื่นผมก็เลยรู้สึกตัวเลยเดินมานี่แหละพ่อ พ่อผมยังมองเห็นย่าเดินนำหน้าผมอยู่นะ เดินหิ้วตะกร้าหมาก เดินมาทางหมู่บ้านนี่แหละ แต่พอเดินไปเดินมา ไม่รู้ย่าหายไปทางไหน เออ ดีนะเอ็งนอนในป่าช้าคนเดียวไม่โดนผีมันหักคอเอา เมื่อเดือนที่แล้วนั่นนะ ไอ้แสงคนในหมู่บ้านนี่แหละ มันก็โดนพวกวัยรุ่น ซึ่งอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่หมู่บ้านนู้น มันทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้ วัยรุ่นรุมตีไอ้แสงจนตาย ศพไอ้แสงเขาก็เอาไปฝังไว้ที่ป่าช้านั่นแหละ ฝังอยู่ไม่ไกลกับที่เผาหญ้าเท่าไรมากหรอก ดีนะผีไอ้แสงมันไม่มาชวนเองไปกินเหล้าที่หลุมศพของมัน ไอ้แสงมันก็ชอบกินเหล้าเหมือนเองนี่แหละ ตื่นเช้าวันต่อมาข่าวก็ได้ลือกันไปทั้งหมู่บ้าน ว่าลุงทันเขาเมาเหล้าได้นอนเฝ้าย่าที่ป่าช้า แต่ถ้าว่าลุงทันเขาก็โชคดี ที่ผีกลุ่มนั้นไม่มานอนด้วยหรือว่าไม่มาอยู่เป็นเพื่อน เมื่อสมัยเป็นหนุ่มลุงทันเขาก็ไม่ธรรมดา เขาก็เป็นเสือผู้หญิงเลยก็ว่าได้ เป็นหนุ่มค่อนข้างเสน่ห์แรง ขนาดไก่แฟนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว ยังเป็นห่วงเป็นใย ยังไม่ไปผุดไปเกิด ยังกลับมาเป็นเมียลุงทันอีก ลุงทันคืนนั้นเขาก็ได้นอนกับเมียผีอยู่ทั้งคืน แล้วก็ได้ผีมาเป็นเมียเสน่ห์ค่อนข้างจะแรงขนาดผียังยอมมาเป็นเมียลุงทัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับลุงทัน สำหรับนิทานเรื่อง นอนเฝ้าย่าในป่าช้า ได้จบลงเพียงเท่านี้ ลุงบินขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้ลุงบินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ